ในยุคสมัยหนึ่ง มีกลุ่มชายหนุ่มผู้ศรัทธามั่นในพระเจ้าองค์เดียว พวกเขาอาศัยอยู่ในเมืองที่ผู้คนและผู้ปกครองบูชารูปปั้นและสิ่งอื่นนอกเหนือจากอัลลอฮ์ เยาวชนกลุ่มนี้ปฏิเสธที่จะปฏิบัติตามความเชื่อที่งมงายของสังคม และยืนหยัดในอัลลอฮ์เพียงองค์เดียว เมื่อการกดขี่ข่มเหงจากกษัตริย์และสังคมทวีความรุนแรงขึ้น พวกเขากลัวว่าศรัทธาของตนจะถูกทดสอบจนต้องยอมจำนน กลุ่มชายหนุ่มจึงตัดสินใจละทิ้งบ้านเมือง ทรัพย์สินและครอบครัวเพื่อรักษาความเชื่อมั่นอันบริสุทธิ์ของตนไว้ พวกเขาได้วิงวอนขอดุอาต่ออัลลอฮ์ดังที่ปรากฏในกุรอานซูเราะกะฮฺฟีอายะห์ที่สิบว่า ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าของเรา ขอพระองค์ได้โปรดประทานความเมตตาจากพระองค์แก่เรา และได้โปรดทำให้การงานของเราอยู่ในแนวทางที่ถูกต้อง แล้วเราได้อุดหูพวกเขาในถ้ำเป็นเวลาหลายปี อัลลอฮ์ทรงนำทางพวกเขาไปยังถ้ำแห่งหนึ่ง และมีสุนัขตัวหนึ่งติดตามพวกเขาไปด้วย เมื่อเข้าไปในถ้ำ อัลลอฮ์ทรงทำให้พวกเขานอนหลับไหล เป็นระยะเวลายาวนานถึงสามร้อยเก้าปี ตลอดระยะที่พวกเขานอนหลับ อัลลอฮ์ได้ทรงปกป้องคุ้มครองพวกเขาอย่างน่าอัศจรรย์ พระองค์ทรงประทานริสกีและเครื่องอำนวยความสะดวกต่างๆให้แก่พวกเขา เมื่อเข้าไปในถ้ำ และดวงอาทิตย์จะไม่ส่องไปถูกพวกเขา ขณะที่มันขึ้นและขณะที่มันตก ดวงอาทิตย์จะคล้อยไปทางขวาเมื่อขึ้น และจะเบนไปทางซ้ายเมื่อตก ทำให้แสงแดดไม่โดนตัวพวกเขาโดยตรง แต่ยังคงมีอากาศถ่ายเท พวกเขานอนพลิกตัวไปมา และสุนัขของเขาก็นอนหมอบเหยียดขาหน้าทั้งสองของมันไปทางปากถ้ำ เป็นการให้เกียรติแก่พวกเขาจากอัลลอฮ์ อิบนุอับบาสกล่าวว่า หากว่าดวงอาทิตย์ส่องมาโดนพวกเขา มันจะทำให้พวกเขาไม่เกรียม และหากว่าพวกเขาไม่พลิกกลับไปกลับมา ดินก็จะกัดกินพวกเขา จากกุรอานซูเราะกะฮฺฟีอายะที่สิบเจ็ดความว่า และเจ้าจะเห็นดวงอาทิตย์ เมื่อมันขึ้นมันจะคล้อยจากถ้ำของพวกเขาไปทางขวา และเมื่อมันตกมันจะเบนไปทางซ้าย
เมื่อพวกเขาตื่นขึ้น พวกเขารู้สึกเหมือนว่า นอนหลับไปเพียงหนึ่งวันหรือครึ่งวันเท่านั้น พวกเขาส่งคนหนึ่งในกลุ่มพร้อมกับเหรียญเงินเพื่อแอบเข้าไปในเมืองเพื่อซื้ออาหารที่ฮาลาล เมื่อชายคนนั้นไปถึงเมือง เขาก็ต้องตกตะลึง เพราะบ้านเมืองได้เปลี่ยนแปลงไปหมดแล้ว ผู้คนแต่งกายแตกต่าง พวกเขากลายเป็นผู้ศรัทธาในพระเจ้าองค์เดียวกันกับเขา เมื่อเขาใช้เหรียญเงินเก่าแก่เพื่อซื้อของ พ่อค้าและผู้คนต่างพากันประหลาดใจ และนำเรื่องไปแจ้งต่อผู้ปกครอง ในที่สุดความจริงก็ถูกเปิดเผยว่า ชายหนุ่มกลุ่มนี้คือผู้ที่หลบหนีจากการกดขี่เมื่อหลายร้อยปีก่อน การฟื้นคืนชีพของพวกเขาในครั้งนี้ กลายเป็นสัญญาณอันยิ่งใหญ่จากอัลลอฮ์เพื่อยืนยันถึงการฟื้นคืนชีพหลังความตาย ซึ่งเป็นประเด็นที่ผู้คนในยุคนั้นกำลังถกเถียงกันอยู่ หลังจากที่เรื่องราวของเขาได้เป็นที่ประจักษ์แก่ผู้คนแล้ว อัลลอฮ์ก็ได้ทรงให้พวกเขาเสียชีวิตอย่างสงบภายในถ้ำนั้น ผู้คนในยุคนั้นได้ตกเถียงกันว่าจะทำอย่างไรกับสถานที่แห่งนี้ บางคนเสนอให้สร้างอาคารครอบไว้ แต่ผู้มีอำนาจในขณะนั้นตัดสินใจสร้างมัสยิดไว้ที่นั่น เพื่อรำลึกความเมตตาของพระองค์ เรื่องราวของชาวถ้ำเป็นบทเรียนอมตะที่สอนให้มุสลิมยึดมั่นในศรัทธา ไว้วางใจในแผนการของอัลลอฮ์และตระหนักอยู่เสมอว่าชีวิตหลังความตายเป็นเรื่องจริง